ตี
รู้ได้ยังไง
กี้
มึงมึง
พี่พูดว่าอะไรนะ
กี้
เอ้า
แล้วมึงอะ
กี้
เอ้าพี่เตย
ใครเสียตัวอายุน้อยสุด ข้อต่อไปใครผ่านผู้ชายมามากสุด
ใครมีเซ็กบ่อยสุด
คิดว่าใครหัวนมสวยสุด ในสามคนเนี้ยคิดว่าใครง่ายสุด
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม
ชื่อติ๊ตีค่ะ
กี้ค่ะ
ชื่อกอยค่ะ
น้องตีน้องกีน้องกอย
มากับนุ่นเปล่าสามคน
สนิทกันมานานหรือยัง
ก็ได้อยู่
นานแล้ว
ครึ่งปีอะกูมีนะ
ใคร
ใครเธอเกิดการเถียงกันเกิดขึ้น
เกิดการเถียงกันเกิดขึ้น
คิดว่าเราอะรู้จักเพื่อนลึกขนาดไหน
ปีนึงก็ลึกอยู่นะ
แทบจะรู้ไส้รู้พุงกันเลยใช่ไหมคืออีนี่อ้าปากกูรู้เลยว่า
รู้รู้
แค่ทำตาเลิ่กลั่กอ่ะอ่ะรู้ละรู้ละ
วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นเป็นเกมวัดกันว่าใครมีความสามารถสูงสุดในกลุ่มมี skill สูงสุดในแต่ละด้านในแต่ละเรื่องกติกาคือว่าพี่จะให้เป็นหนึ่งคำถามคำตอบคือเป็นชื่อของเพื่อนเราทั้งสองคนชื่อใครก็ได้แต่ห้ามตอบชื่อตัวเองโดยพี่จะให้สัญญาณคืออย่างเช่นพี่ถามคำถามไปว่าใครแรดสุดพี่จะนับให้หนึ่ง สอง สามพอครบสามปุ๊บเราพูดชื่อออกมาใครได้คะแนนมากสุดพี่มีรางวัลให้ โอเคไหม
โอเค
อ่ะคำถามเช็คก่อนคำถามแรกใครแรดสุด
กอย
ตี
อ่ะอย่างเงี้ยตีได้หนึ่งคะแนนความแรกแสดงว่าเราชนะแล้วนะ โอเคนะ
โอเค
อันนี้ get นะเข้าใจนะคำถามต่อไปใครอ่อยผู้ชายเก่งสุด
กี้
จะเถียงแล้วเลย
ใครบอกตีใครบอก
แหมพร้อมใจกันกี้เลยนะพวกมึง
โอ้แล้ว
ใครเสียตัวอายุน้อยสุด
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
ตี
นี่
สามเลยอ่ะ
มึงรู้ได้ไงวะ
ทำไมถึงคิดว่าน้องตีอ่ะ
เออทำไมอ่ะ
ก็คงไม่ใช่อีกรเราจับมืออยู่เลยปวชอ่ะ
ในความเป็นจริงแล้วเสียตัวตอนอายุเท่าไหร่
มสี่
มสี่
มสี่มห้า
เริ่มมีเมนอ่ะพี่มีเมนเสีย
มีมีเมนปุ๊บมีผัวเลยฮะ
มีผัวเลยเมนมียังไม่รู้ตอนนั้นนะมีผัวก่อนรีบ
คือมีตั้งแต่ยุคที่ยังไม่ทำนมทำจมูกเลยฮะ
โอ้โหยุคนั้นดัดฟันมียังเหรอพี่
เอาสวยสุดสวยสุดในยุคนั้นแล้ว
ถือว่าข้อนี้เป็นเอกฉันท์ทั้งความคิดเห็นเพื่อนๆและความจริงข้อต่อไปใครถูกเทมากสุดคืออกหักบ่อยสุด
กี้
กูไม่รู้จะพูดอะไรจะตอบเองก็ไม่ได้
กี้เหมือนรู้ตัวแล้วแบบไม่ต้องตอบชื่อใครแล้ว ทำไมเพื่อนคิดว่ากี้
มันอกหักบ่อยอะ
เหรอ
ไม่มีผัวยังอกหักได้เลยเก่ง
เออใช่ มึงทักไปหาเพื่อนตลอดมึงกูอกหักอีกแล้วแต่ไม่มีผัว
ถือว่าข้อนี้เป็นเอกฉันท์เจ้าตัวก็ยอมรับถึงขนาดไม่คิดจะพูดชื่อคนอื่น
กูไม่รู้จะพูดอะไรจะตอบเองก็ไม่ได้
ข้อต่อไปใครผ่านผู้ชายมามากสุด
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
ขำรอแบบไม่ต้องพูดเลย
หนึ่งสองสาม
ตี
คือตียอมอ่ะตีไม่พูดชื่อใครเลย
คือเกมนี้เกมเผาตีใช่ไหม
เออมันไม่รอเลยอ่ะ
เอานี้ให้ตีแก้ต่างหน่อยตีคิดว่ามีใครมีผู้ชายมากกว่าเราไหม
ไม่น่าไม่น่าจะมีอะ
คิดว่าใครเซ็กจัดสุด
กูว่าไม่พ้นนี่
หนึ่งสองสาม
กี้
มึงมึงพี่พูดว่าอะไรนะ
กี้
เอ้า
แล้วมึงอะ
กี้
เอ้ากูเจอ แค่มีอุปกรณ์ทำไมมึงต้องเลย
ทำไมข้อนี้ถึงอยู่ดีๆเป็นกี้ได้เพราะตอนแรกเนี่ยคือพวกทีมงานเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตี
แหมมันก็ไม่เสมอไปไหมพี่แหม
ข้อต่อไปบอกเลยว่าพีคมากๆคุณผู้ชมน่าจะอยากรู้
พีคอีกแล้ว
ผมก็อยาก
เก่งมากเลยนะวันนี้สะพายเยอะมากเลยนะ
คิดว่าในสามคนเนี่ยใครหน้าอกสวยสุดเอาสวยนะไม่เอาใหญ่โอเคใครหน้าอกสวยสุด
ดูดีอะแบบใส่ชุดออกมาแล้วดูดี
เออแบบว่าถอดมาแล้วผู้ชายขึ้นอ่ะ
ขึ้นไปตกมัน
หนึ่งสองสาม
ตี
อันนี้สองตีหนึ่งกอยก็ยังน้องตีอยู่ดีอ่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นตีสองคนที่ตอบตีก่อน
มึงเขาถามสวยไม่ได้ถามใหญ่
ก็กูชอบว่ามันสวยไง
จะบอกชื่อตัวเองมันก็ไม่ได้ไง
อ๋อ
แต่คิดว่าผู้ชายน่าจะวันของน้องตีมากกว่า
ใครมีเซ็กบ่อยสุด
ตี
รู้ได้ยังไง
ไม่กอยมันยังต้องให้กูดิวเลยแต่มึงไม่ต้องดิวมึงไปดิวของมึงเองเลยก็ต้องมึงแล้วป่ะ
เออดิวเดียว น้องตี
พี่รีบจบเถอะรายการ
คิดว่าใครหัวนมสวยสุด
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเราคลิกลิงก์ใต้คลิป
กอย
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 โอเคไม่ต้องกอยละ
เพื่อนโหวตว่ามีหัวนมสวยสุด
ผู้ชายคนไหนอยากไปดูก็ลองดิวน้องกอย คิดว่าในสามคนเนี้ยใครมั่นใจในตัวเองมากสุดว่าตัวเองอ่ะสวยสุดในแก๊ง
มันหน้า
มันหน้ามันหน้า หนึ่งสองสาม
กี้
เห็นไหม เราไม่อยากตอบเลย
ทำไมกี้เรามั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาเป็นผู้หญิงต้องมั่นทุกวัน
ใช
ไม่แล้วทำไมอย่างกอยกับตีไม่มั่นใจในตัวเองเหรอ
่
มันเป็น
ก็มั่นใจเลยพี่แต่กี้มันพุ่งออกไปข้างหน้าเลยนะ
เออ ใช่คือมันแซงไง
อ๋อ
ถ้าเหยอะออกไปใช่ไหม
เออต้องให้มันไปงั้นอะ
อย่าไปสนใจเลยใครด่าก็บล็อกแบบเนี้ย
เออ
โอเค ใครมีผู้ชายเข้าหามากที่สุด
อีกกี้
ตี
อันนี้ขอเน้นๆเลย
จริงเหรอ
กี้เหรอ
ผู้ชายจีบเยอะมากเลยเหรอ
โอ้ย
จริง
กี้
จริง
แจกทางโค้งเลยนะกี้
เอาดิ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาโสดคนเดียวหรือเปล่า
ใช่อาจจะเป็นเพราะหนูโสดแหละ
หนูก็โสดก็ได้นะ
คำถามเนี้ยอาจจะรุนแรงนิดนึงเป็นคำถามที่น้องๆอาจจะตบกันเองในสามคนเนี้ยคิดว่าใครง่ายสุด
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเรา คลิกลิงก์ใต้คลิป
ตี
ตี
ทำไมน้องตีดิวง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเราทั้งสองคนทำไมถึงคิดว่าตีดิวง่าย
เออ เออทำไมอ่ะ
เวลาเมาหรือเปล่าหรือว่าไม่เมาแม่งก็ไป
เอ้ยไม่เมาก็ไป
รู้รู้เลย
ผู้ชายยังไม่มาเลยมันไปแล้ว
จริงเหรอ
อ๋อมันไปแล้ว
เอาไปรอก่อนเลยล่วงหน้าไปก่อนเลย
ในนี้ใครขี้งกสุด
กอย
กอย เมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ
กี้
เออ
อันนี้มี
ถ้าตอบปุ๊บกูตบปากเลยนะ
ใจเย็นใจเย็น ยังถ่ายอยู่
คิดว่าในสามคนเนี้ยใครลีลาดีสุดเอาแบบว่าสยบผู้ชายตายคาเตียงกันเลยทีเดียวหนึ่งสองสาม
ตี
กี้ดู soft สุดนะภาพลักษณ์ดูแต่งตัวดิ แต่คือถ้าพูดถึงเฉพาะเรื่องบนเตียงกี้มาแรงมากเลยนะ
มาแรงมาแรง
อันนี้เรามาสรุปคะแนนก่อนน้องตี
น้องตี
ฟาดไปเก้าคะแนน น้องกี้มาเป็นที่สองฟาดไปหกแต่ว่าหกของน้องกี้เนี่ยเรื่องบนเตียงล้วนๆ
ล้วนๆดีๆทั้งนั้นเนื้อเลย
น้องกอยตอนนี้ดูหน้าดิวสุดแล้วดูแบบผู้ชายคบไปน่าจะปลอดภัยสุด
ใช่
ปลอดภัยค่ะไม่มีพิษไม่มีภัย
เออแต่น้อง ส่วนน้องกี้นี่คบได้แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงผู้ชายอาจจะต้องแบบว่าฟิต
ไม่เหนื่อยนิดนึงหรอกเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเยอะเลยแหละ
ส่วนของตีนี่อาจจะได้แบบว่าเผ็ดร้อน
เลวจริงๆ
เอาเป็นสาวเผ็ดร้อนกันเดี๋ยววันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆสามคนมากแล้วเดี๋ยวเรามีการมอบรางวัล
อย่าเอาไปใช้กับใครล่ะ
เอ้ยมัน พี่ให้หนูก็ต้องใช้สิคะ
เรารู้ว่าน้องตีเป็นสายปาร์ตี้
เออสาย
อ๋อ
อ่าเรามอบไฟปาร์ตี้ให้น้องตีไป
ปาร์ตี้
อ๋อ
หนึ่งดวง
กำลังขาดพอดีเลย
เอาเอาไว้ไปปาร์ตี้ที่บ้านโอเคครับแทนแท้
โอเคขอบคุณค่ะ มีใหญ่กว่านี้ไหมพี่
เอ้ย
ยัดเข้าไปไม่ได้นะ
น่ารัก
ไม่ได้ค่าตัวนะได้แค่นี้
อ๋อคือ
พี่เอาคืนไปเลย
เก็บเก็บไปเลย
เดี๋ยวฝากน้องๆทั้งสามคนแจกวาร์ปอีกสักหนึ่งรอบ
ค่ะตีค่ะ Facebook นะคะติตีติตีสุขสำราญค่ะ
ค่ะ Facebook กี้หัตถยาเอี่ยมอำภาค่ะ
กอยค่ะ Facebook กอยน้ำทิพย์ค่ะ
ก็วันนี้ขอขอบคุณน้องๆทั้งสามคนมากครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่อยากพลาดของดีจากพวกเรา คลิกลิงก์ใต้คลิป